สวัสดีครับผมพวกเราตัวแทนมาเวทเนสนะเรามาเชียร์พี่นายนี่ผมพาทีม editor นี่ทั้งทีม editor นี่ทีมพี่วาแต่ต่อพี่วามาดูมาดูพี่นายด้วยครั้งนี้สำคัญมากเขามาไม่ได้ห้าวไงติดโควิดไง เราเล่นเราเล่นยังไม่ติดแต่เสี่ยงเสี่ยงมาไม่ได้ก็จะมีแค่พวกเรามาแทนเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆพี่นายอ่ะคุณเชษนี่คุณรู้เรื่องมวยนี่ส่งพี่นายเป็นไงวันนี้
วันนี้ยังไงก็เป็นต่อแน่นอน
เป็นต่อเขา
ฝากเขาไปต่อไง
โอ้ทำไมอ่ะ
คนนายไม่ไม่มีคู่ซ้อมซ้อมเองกับกระสอบทราย
อ๋อโอเค
จะได้กระสอบทรายเป็นเมีย
แต่บางทีก็ไปซ้อมในร้านเหล้าไปชอบไปนั่งกินเหล้ากินข้าวในร้านเหล้าอันนี้อันนี้มีบ้าง
จะบอกก่อนนะว่าโค้ชนายต้องการสปอนเซอร์ยาลูกอม
ทำไมครับ
เพราะเวลาเวลาอยู่ตรงนี้
อ๋อเสียงเสียงมาเต็มมาเต็มอยู่แล้ว
ไอ้ยาอายเขาไม่
นี่นี่ผู้หญิงเราดีกว่าพี่เตยคิดว่าไงคิดว่าไงพี่นาย
พี่นายชนะแน่นอน
ชนะแน่นอน
พี่นายซ้อมหนักมาก
ครับหนักมากครับไม่เชื่อนี่ยกยกนี้เลยยกนี้เลยท่าท่าซ้อมเขายกนี้เลยยกเวทยกนี้เลย
ดัมเบล
เล่าเล่า ยกนี้เลยยกนี่เราได้ตั๋วมาแล้วนะทุกคนนี่พี่นายขอให้
ของฟรีใช่ไหม
ของฟรีแต่เรายังไม่ได้เข้าไปดูเราจะไปขายต่อแล้วเราจะรออยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงไปอ่ะเราอยู่ข้างในแล้วนี่สภาพข้างในก็จะประมาณนี้นะสภาพเวทีโคตรสวยงานโคตรใหญ่ตอนแรกนึกว่าจะนิดเดียวแต่นี่งานงานใหญ่มากดูฟินแพนดู บอกเลยวันนี้เชียร์เต็มที่ตะโกนสุดเสียงเลย
เชียร์โค้ชนาย
ผมเชียร์โมฮัมหมัดโมฮัมเหม็ดแหละ จริงๆ
เออเล่นกูเล่นไม่เยอะ
เล่นไม่เยอะครับผมนี่ผมผมเพิ่งดูหนังมาอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย อย่างนี้
อย่าชูอย่าชู
ผมส่งคนรับกันเป็นแล้วตอนนี้ รอดูสนุกแน่
เฮ้ยสู้ๆนะเว้ยเฮ้ยยูฮู ต่อยเสร็จเดี๋ยวพาไปกินชาบู <laughs> ตาชนะนะอืมสู้ๆเดี๋ยวเปิดทีวีดู
เต็มที่นะครับพี่นายศอกอะศอกศอกไปเลยศอกศอกให้เข้าเขายังไงก็ชนะเชื่อผมสู้ๆครับเชียร์อยู่ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่นายนะครับผมเห็นจากการซ้อมนะครับจากแบบว่าการลงนวม ต่อยกระสอบทั้งศอกทั้งเข่ายังไงชนะแน่นอนครับคุณศอกและน้ำใจพี่นายนะมาแน่
พี่นายสู้ๆนะพี่พี่ทำได้อยู่แล้วผมเชื่อแต่ขอโทษทีพี่ไม่ได้ไปเชียร์ที่ขอบสนามแต่จะเชียร์ผ่าน iPad เนี่ยดูแน่นอนถ่ายแล้วสดดูแน่นอนยังไงสับศอก <coughs> เอาให้แตกพี่สู้ๆเป็นกำลังใจให้
และวันที่รอคอยก็มาครับวันที่นายขึ้นชกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ต่อยกับฝรั่งด้วยวันนี้แบบตัวพอๆกับนายเลยทุกคนเห็นการซ้อมของนายว่านายทำเต็มที่มากแค่ไหนเต็มที่มากๆผมมองว่ายังไงก็ชนะรอบนี้ยังไงนายชนะแน่นอนแต่ผมขอชนะน็อกนะผมว่านายทำได้คุณคือคนเก่งของของเราคุณคือความภาคภูมิใจของทีมไมเบเนสคุณทำได้นะครับสิบหมื่นโค้ชนายของเรา
สู้ๆนะครับโค้ชนายวันนี้เห็นจากซ้อมแล้วยังไงวันนี้ก็ชนะแน่นอนครับจัดไป
สู้ๆนะนายคนเก่งรู้แน่นอนว่ายังไงก็ต้องชนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้อาจจะไม่ได้ไปเชียร์ที่ขอบสนามแต่รู้ว่าเชียร์ทางบ้านก็ยังไงก็ต้องเอาชัยชนะมาฝากแน่นอนสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อย่าท้อสู้
ผมคิดว่า โค้ชนายน่าจะทำได้ดีครับคือมันเป็นการกลับมาซึ่งหลายๆคนคาดหวังแต่ต้องบอกว่า จากเดิมก็รู้สึกเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าห่างจากเวทีไปนานถึงแม้ว่าจะกลับมาชก Idol Fight แต่มั่นใจว่าเขาดูแลสภาพร่างกายได้ดีและคู่ชกของเขาในวันนี้ต้องบอกว่าสมน้ำสมเนื้อเชื่อว่าโค้ชนายน่าจะทำได้ดีแล้วไม่แน่อาจจะชนะในไฟต์แรกด้วยซ้ำครับเป็นกำลังใจให้โค้ชนายครับสู้ๆครับน้อง
สิบหมื่น
เชียร์ใครเชียร์ใครเราสองคนเนี่ยมาเชียร์ใคร
พี่นาย
พี่นายอยู่แล้ว
ครับหนึ่งแสน
เราเชียร์สิบหมื่นครับสิบหมื่นสู้
สิบหมื่นแล้ว
โค้ชได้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 เฮ้ยมองเลยมองเลย เฮ้ย สู้ๆ ตอนนี้ครับถึงตาพี่นายต่อยแล้วดูท่าทางเขามั่นใจมากเลยเขาซ้อมมาซ้อมมาเต็มที่น่าจะได้ใช้ในวันนี้แหละ ร่างกายเขาพร้อมมากด้วยยังไงก็อยากให้เป็นกำลังใจให้พี่นายครับสู้ๆ
พี่นายโคตรเท่อะครับ
เท่ครับแค่เพลงเปิดตัวก็กินขาดแล้ว
โค้ชนายเห็นซ้อมทุกวันเลยครับสู้ๆครับขอให้ชนะครับพี่
ทำตัว ระวังกรรมการอย่าโดนกรรมการนะ
ตายแล้วแถบเว้ย
เฮ้ยไม่มีไร เดินเดิน เออเอาไป ไป ไป ดูดิ พี่นาย ไป เออ
เอาเอง
เอาเอง
สอกซ้ายสอกซ้าย
เอาเลยพี่นาย เลยไปแล้วว้าว
แม่แล้วดูยังสู้อยู่ครับโอ้ยโดนศอกซ้ายไปทียังไง
ไม่เอาเลยเอาเลยเอ้ยเอาเลยลงอีกครั้งเดียวลงอีกครั้งเดียวจบ
ไปดิไปครับโอ้โหเฮ้ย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 
เฮ้ย เล่นเล่น โอ้ยอ้าวโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ
สองต่อหนึ่งนับครับโค้ชนายไม่ถอยก็ไม่สนเอาละยังไงยังไงยังไงครับ
ซ้ายมาเซบูไปศอก อ้าวฮิรันบนแผ่นดิน
โอ้โห เฮ้ย
เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อย
ยกแรกครับยกแรกน็อกเลย
We have a winner by way of technical knockout สิบหมื่น
เราไม่รู้คู่ต่อสู้มันเป็นไงเขาก็เก่งแต่เราได้จังหวะดีเราถึงชนะก็ได้ก็ดีใจมากครับ
โอ้โค้ชนายโค้ชนายเว้ย ที่สุดแล้วที่สุดแล้วเดี๋ยวไปดูพี่นายหลังจากต่อยเสร็จกันว่าเป็นยังไง
ที่ลุกขึ้นมาแล้วฟันศอกมาได้ครับก็ถือว่าเป็นดวงของเราเลยครับ
แล้วเป็นเป็นน็อกแรกที่รู้สึกไงที่น็อกแรกของทัวร์นาเมนต์เลย
โอ้ดีใจมากครับดีใจมากก็อยากเข้ามาเปลี่ยนสไตล์การชกของตัวเองไม่อยากเดินถอยเตะซ้ายเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะว่ามัน มันเปลี่ยนรูปแบบการตัดสินเป็นรูปแบบอะไรแล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ให้พูดหลากหลายกว่าตัวนี้ตอนนี้ครับ
พอใจเกมมาชกของพี่ครับ
ก็ถ้าเกิดไม่โดนนับก็พอใจแต่พอโดนนับแล้วยังยังยังมีจุดผิดพลาดหลายอย่างครับซ้อมเยอะกว่านี้ครับช่วงนี้ซ้อมคนเดียวด้วย
ซ้อมคนเดียวด้วย
ได้สามแต้มพี่คาดหวังไงบ้างครับ
สามแต้มแล้วก็บวกพิเศษอีกสามก็เป็นหกแต่จะสู้กันเต็มที่จะออกมาให้มันกว่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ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 
โอ้โห
ก็ดีใจดีใจดี
แต่ก่อนที่จะมีหกคะแนนเอ่อชั่ววูบนะ
วูบวูบตังทอนตังทอนตังทอนไม่รู้มาตอนไหนผมนึกว่าผมต่อยเขานับ
วูบวูบลงไป โอ้นึกว่าเห็นตั้งหล่นเหรอ
ปั้ง ไอ้ตังหลดรวมไปเรียบร้อยเลยโดนนับเลย
โดนอะไรฮะตรงนั้นผมก็มองไม่ทันเหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้ผมปั้งตัดปั๊บเลย
อืม
แต่ดีลุกขึ้นมาเร็วหน่อย
อืมแต่ก็กลับเอามาคืนได้
ใช่ครับ ต่อยลงมาเรียบร้อยแล้วก็ผลชนะนะก็เก็บตายครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมคลิปนี้นะก็ เดี๋ยวรอดูไฟต์ต่อไปว่าผมจะเป็นไงก็จะตั้งใจซ้อมให้มากกว่าเก่าครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมคลิปนี้นะคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย